ไปหาของกินอร่อยๆกันดีกว่านะครับที่จังหวัดนครราชสีมาจะชวนไปทานผัดหมี่น้ำแดงไก่น้ำแดงของยายยวนว่ากันว่านี่คือสุดยอดตำนานความอร่อยถึง70 ปี
โอ้โห
อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงตลาดกิน
ตลอดกิน
โอ้โห มันน่ากินน่าทานน่าลองจริงๆแล้วร้านเขาบ้านๆนะคุณผู้ชมขายอยู่ตรงนี้ครับร้านผัดหมี่ยายยวนสาขา2ตั้งอยู่ข้างไปรษณีย์สาขาปักธงชัยอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเขาว่ากันว่าเป็นผัดหมี่เจ้าเก่าเจ้าดั้งไม่สัญญกรรม
ค่ะ ดั้งเดิม
ขอบคุณครับน้องใบตองฮะก่อนที่ยายยวนจะมาเป็นคนขายเองปัจจุบันคุณจุฑามาศนาคพวงหรือคุณหมิวท่านเนี่ยนะเป็นทายาทผู้ที่สืบทอดสูตรผัดหมี่น้ำแดงของยายยวนไงได้รับการสืบทอดมานี่ไก่น้ำแดงเขา
โอ้
อุ้ยน่ากินน่าทาน
คือมันคือผัดหมี่โคราชที่เอามาผสมผสานกับน้ำแดงอย่างเงี้ย
อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับน้องใบตองครับคุณหมิวเล่าว่าเป็นสูตรของคุณย่าที่คิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ตอนอายุ17ปีตอน้นั้นคุณย่าอายุ17 ปัจจุบันคุณย่า86แล้วจ้าขายไม่ไหวไงเธอเลยนำสูตรผัดหมี่ของคุณย่ามาเปิดร้านผัดหมี่ยายยวนสาขา2เนี่ยตั้งอยู่ข้างไปรษณีย์ปักธงชัย
โอ ค่ะ ค่ะ อืม
ขายตรงนี้ไม่ได้เพิ่งขายนะขายมานาน13ปีแล้ว
โอ
ลูก้ค้าเนี่ยแวะเวียนมาอุดหนุนเป็นประจำและเมนูเซอร์เดจิก
signature
Signature
ขอบคุณสองสาวครับร้านนี้ครับนี่ก็คือไก่น้ำแดงรสชาติเผ็ดหวานกำลังดีเลือกได้นะจะเอาปีกไก่หรือข้อไก่ และผัดหมี่น้ำแดงไข่นอกเฮ้ย
อ๋อ ไข่นอกคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะได้ดูอันนี้แบบ ผัดแบบไข่ลงไปเลย
อันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่ไข่ใช่ไหม
แต่แบบไข่นอกคือจะตอกไข่สดๆเนี่ยลงไปในชามเลยฮะเวลาเสิร์ฟให้กับลูกค้า
อ๋อก็จะเป็นไข่แบบว่ากึ่งสุกกึ่งดิบนิดนึงใช่ไหม
อารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าเลือกได้นะจะเอาไข่สุกหรือไข่ดิบเลยก็ได้นะเวลาตอกลงไปอ่ะ
ค่ะอ่า
ค่ะ
ราคาผัดหมี่ 40-50 บาทส่วนไก่น้ำแดงเนี่ยขายปีกละ25 บาท
ค่ะ
ข้อไก่เขาก็ขายแต่ขายเป็นถุงฮะถุงละ 50-100 บาทเฉลี่ยแล้วนะเฉลี่ยแล้วนะร้านนี้นะเห็นร้านบ้านๆแบบนี้นะ
อุ้ยดูดิ
แต่ละวันนะน้องใบตองคุณชิสา
ค่ะ
ยอดขายวันละ 9,000 ถึง 10,000 บาท
อุ้ยเด็ดจริงอ่ะดูดิ
เนี่ยไม่แดงตรงไหนเอาปากกามาวง
โอ้แดงฉ่ำเลย
ไก่น้ำแดงของจริงครับคุณผู้ชม
มากนะ
ร้านนี้นะครับเปิดขายตั้งแต่เวลาบ่าย 3จนถึง3ทุ่มนะครับแล้วก็รับเหมานะงานนอกสถานที่ไปจ้างก็ได้ในเวลาตอกไข่นอกลงไปมันจะเป็นแบบนี้
อืม ค่ะ
รสชาติก็บอกว่าอร่อยจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับและยังมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีรสชาติแบบดั้งเดิมและรสชาติจัดจ้านขายราคาห่อละ25 บาทสามารถนำไปผัดกินเองที่บ้านได้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว 0644569224 นะจ๊ะ
จ้า
อุ้ยน่ากินมากอยากกินผัดหมี่โคราชเลยตอนนี้อ่ะ